สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้มาพ้อคลิปพิเศษเฮาอีกแล้วมาเนาะ
แม่นครับ
ก็ต้องเห็นผักเหมือดเนาะจ้ะ
ผักเหมือดครับกำลังโป่งเลยครับ
สิเก็บ แต่ว่าบ่ทันได้หลายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาก็สิเก็บเลือกเอายอดใดที่เพิ่นพอกินเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิไปหาปลามาป่นกินมื้อแลงจ้ะ ยอดเพิ่น แล้วก็เก็บได้มาแน่เลยจ้ะหมุนม่วนเริ่มซ้ำนี่เนาะมาเนาะ กำลังมันเนาะซ้ำนี่เนาะ
กำลังมันพอดีครับ
แต่ว่าอันนี้ก็กินได้อยู่จ้ะ รสชาติของเพิ่นนี่สิมีหวานมีขมมีส้มเนาะ
แม่นครับ
สามรสจ้ะแล้วก็เวลาเฮายำเพิ่นสิดังเอียดอาดเอียดอาดในปากเนาะ
สามรส แม่นครับพุ่นต้นนึงอยู่พุ่น โอ้ยยางไปอีก
ช่วงพูดจักหน่อยพุ่นนะเพิ่นจังสิออกหลายเนาะ
แม่นครับ
นี่กินตัวไหนคืองาม
อันนั้นต้นนั้นละ
สวยงาม งาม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 
งามเลย
แล้วก็แม่คือบ่
น่ะ ฮะ
ก็แม่คือบ่
บ่
ฮะ
บ่แม่นต้น นี่ โอ้ยกองมาพี่เบิ่ง มึงยอดเลย
อันนี้เดี๋ยว โอ้ตัวนี้งามแฮง
อยากงามเลยครับ โอ้
เก็บเลยเนาะ
เก็บเลย
เอามาแต่หาเห็ดบดจ้ะ เอาแบบ
พอดีทางผ่านนะ
เวปลา ผักเหมือด ผักเหมือดผักเหมียดแต่บางคนเพิ่นก็กินดิบเด้อจ้ะนี่
ฮักเมียด แม่นครับ
กินดิบได้จ้ะ
คนผู้เพิ่นกินดิบก็กินครับ
เลาะเบิ่งอีก
ไปรอเบิ่ง มาพออีกแล้วครับต้นหนึ่ง น่าพอดีเลยต้น
เลือกเอาเนาะ
แม่นครับ ได้บ่งามมันก็บ่เอา
แซ่บดีแต่เวลาไปกิน กับป่นเนาะกับป่นกับลาบลวกกินกับน้ำยากับข้าวปุ้นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ไหนเบิดจ้ะ อู้ยสิเอาหอดลำต้นพุ่น
หากินยากเด้อครับนี่ เพิ่นก็บ่ได้ออกมีทุกโซนเนาะทุก
เป็นบางพื้นที่บางจังหวัดเนาะจ้ะ
แม่นครับ บางป่าก็บ่มีครับ
เบิ่งต้นเพิ่น
ต้นเพิ่นคล้ายๆใบเหมาเนาะ ใบเหมา
เหมาใหญ่
ใหญ่เนาะ
เหมาตาควายเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นครับใบ หนาๆแข็งๆครับ ต้นโอ้
งามเลย
งามเลยครับ
นี่ซ้ำรุ่นนี่นะบ่นี่
แม่นครับ
ซ้ำรุ่นนี่พอดีจ้ะนี่
นี่ครับ พอดีเลย
กำลังมันกำลังแซ่บแต่ว่าอันนี้ก็
พอดีได้คือกัน
กินได้อยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็สิ มีออกฝาดกว่าหมู่จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ก็แซ่บคือเก่า
เอาไปต้มลวกน้ำออกก็แซ่บคือเก่า นี่ยอดนี้บ่
บ่งาม
งาม โอ้มดแดง
ต้นเพิ่นหลายนะแต่ว่าเพิ่นยอดบ่ทันได้ยาวจ้ะยอดบ่ทันได้ใหญ่
แม่นครับ นี่รุ่นนี้ยำดังเอ็ดอาร์ดเอ็ดอาร์ดดีทีเด้อครับ
นี่
อย่าเอาเลิกเลยที่
เอา มันกับใบอ่อนอยู่นะไอ้ ของเสียบของหายาก ยามลวกใส่ผักเขานะ
พี่พี่พี่ยอดพี่ยอดพี่
นี่บ่
เออเอาเลยสามใบ พอพอพอ
โอ้พอดีงามเลยเนาะ
พอดีเลยครับ
นั่นเลยพี่น้องสนงสิเด็ดเอายาวเพราะว่าสนงสิไปกินการเพิ่นจ้า มาการเพิ่นกรอบๆดี ตัวนี้งามแฮง
พอดีเลยเนาะ
นี่นะจ้ะ พอดีเสียบเลยจำเลย
โอ้พวกนี้ตัวหนึ่งเที่ยงเพียงต้นไม้ที่
ที่ข้างหลังวาวก็มี
โอ้ผลทั้งเทิงงาม
งามบ่
ฟ้องมา
สวยไหม
สวย สวยเติบแล้ว
บ่แม่นแล้ว
โอ้โห
ไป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 เห็นบ่นี่
เห็นเห็นไหม
<laughs> เอาเลยเดี๋ยวนี้
เอาโลด
บ่
เป็นยังไงก็เห็ดโลด
จักทายบ่ทายเว้ย เรื่องกับหัวใส่อยู่กับบ่ว่าจังได อู้งามแฮง
พอดีเลยเนาะ
เฮ็ดเอายาวๆจ้ะไปกินการเพิ่น ยามเบิดการแซ่บ ว่าการเพิ่นยังอ่อนอยู่นะ
สาวน้องกินการเด้อ
โอ้กินทั้งการทั้งใบนั่นล่ะ เออหมดกัดกับมาพ่น
ผลตัวหนึ่งครับ นี่ดึงเอาตัวหนึ่ง
ถุงมือกับสีแดงแป๊ดถุงมือ
เออ
ที่ใส่ย่ำขี่รถหนาว
ใส่หนาว <laughs> หุ่นนั่นตัวหนึ่ง ดึงลงมา เนาะกำลังพอดีเลย
นี่บ่
แมน
มันเป็นปลาเพิ่นเลยเนาะแถวนี้
แมนครับ ออกเป็นบางโซนครับบ่ได้ออกทั่วป่านะครับตัวนั้น
นี่จ้ะ
มันพักเหมือด เอาอีกก่อนครับ
งามแฮง
นี่กับลาบป่าเนาะ
กับลาบกับก้อยกับตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นได้เบิดกับป่น แลงแล้วสิไปเอาปลานิลมาป่น
พี่วัน
พอแล้วเนาะ
พอกับพ่อ
หลายแล้วจ้ะเพราะว่าเดี๋ยว จะมาเก็บเอาใหม่เพราะว่าเพิ่นกำลังออกอยู่ดอกจ้ะ
แมน
นี่อันนี้เด็ดเอาเบิดเลยไปลวกกิน
นี่ยอด
ไปละ
เอาแน่
นี่บ่
เออ
ของเรา
ถุงหนึ่งแล้วครับ
เต็มถุงแป๊บเดียว
พอดีเลยงามๆเลยครับ นี่ครับ
นี่ ไปพอแล้วจ้ะ